สวัสดีครับทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่นะครับบ้านหลังนี้มีชื่อว่าแคร์พูลวิลล่าพัทยานะครับทุกคน บ้านหลังนี้คือราคาดีมากๆทุกคนราคาอยู่ที่ 9,900 บาทต่อ 12 ท่านตกเฉลี่ยแล้วคนละ 800 กว่าบาททุกคนมากับแก๊งเพื่อนครอบครัวคือบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน นี่ตรงหน้าบ้านเราตรงนี้นะคะเขาจะเป็นจุดเช็คอินนะครับทุกคนสามารถมานั่งถ่ายรูปมุมนี้ก็คือเป็น feel แบบคาเฟ่เลยทุกคนเป็นสไตล์คาเฟ่ได้เลยสายถ่ายรูปสายคอนเทนต์ก็คือแนะนำหลังนี้เลย และหน้าบ้านนะครับตัวนี้ก็คือสามารถจอดรถได้ถึง2คันนะครับด้านนอกก็คือจอดได้อีกประมาณ10คันเลยทุกคนบอกเลยว่ามีพื้นที่จอดให้เยอะมากและบ้านอย่างนี้ยังมีเป็น pet friendly ด้วยนะทุกคนก็คือสัตว์เลี้ยงพักได้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นมีบาร์ให้ก็คือมานั่งทำกิจกรรมนั่งทานอาหารตรงนี้ได้แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นครัวด้านนอกนะครับก็คือสามารถทำอาหารได้เลยตรงโซนนี้นะครับจะเป็นโซนของเตาปิ้งย่างทุกคนก็คือมีเตาย่างบาร์บีคิวให้แบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ยังมีถังน้ำแข็งให้ด้วย พวกถ่านน้ำแข็งน้ำเปล่าคือสามารถสั่งกับทางบ้านได้เลยนะทุกคน ก่อนจะถึงสระว่ายน้ำตรงนี้นะครับจะเป็นมุมถ่ายรูปที่เขามีแบบว่าเป็นพ็อปปิกนิกให้ตรงนี้ด้วยนะทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากๆสระว่ายน้ำขนาด 3.6 คูณ 7 เมตรนะทุกคนนี่สระว่ายน้ำก็คือเป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็มีสไลเดอร์ยาว 4.5 เมตรนะครับ ตัวบ้านนะครับก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะทุกคนก็คือจะเป็นกระจกนะครับทุกห้องก็คือมองออกมาเห็นสระว่ายน้ำด้วย ยังไม่หมดนะทุกคนบ้านหลังนี้เขายังมีเป็นโซนลับหลังบ้านด้วยนะถ้ามาถึงหน้าบ้านอาจจะไม่รู้ว่ามีข้างหลังด้วยมาเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เขามีเป็นซุ้มแคมปิ้งหมูกระทะแบบนี้ทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากก็คือทุกคนไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เซ็ตหม้ออะไรมาเลยนะครับบ้านเขามีให้หมดเลยนี่มีตะเกียบก็ยังมีให้ทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูในห้องนั่งเล่นกันห้องนี้ก็คือเป็นกระจกติดสระว่ายน้ำเลย นี่เปิดเข้ามานะครับอันดับแรกเราก็จะเจอกับโต๊ะสนุกเกอร์นะครับทุกคนก็เป็นโต๊ะสนุกเกอร์ขนาดพอดีนะครับตรงนี้คือเป็นโต๊ะให้ใหม่ๆเลยนะทุกคน ด้านในห้องนั่งเล่นก็คือแอร์เย็นฉ่ำมากตรงนี้ก็จะมีเป็นโซฟานะครับโซฟารูปตัว L แล้วก็มีทีวีให้จอใหญ่ๆแบบนี้เลยทีวีก็คือเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีลำโพงแล้วก็สามารถร้องคาราโอเกะได้ด้วยเพราะเขามีไมค์ถึง2ตัวเลยทุกคน ภายในตัวบ้านนะครับเขาจะมีเป็นตกแต่งแบบ feel modern luxury นะครับทุกคนดูสวยมากคือมีความหรูหรามากทุกคน อันนี้จะเป็นโต๊ะอาหารด้านในบ้านนะครับก็คือมีที่นั่งให้ถึง 8 ท่านนะครับ ก็จัดเซตโต๊ะให้สามารถมานั่งถ่ายรูปได้ แล้วก็ทานอาหารตรงนี้ได้เลย แล้วก็ยังสามารถมองออกไปเห็นวิวสระน้ำด้านนอกด้วย ตรงนี้จะเป็นโซนของครัวด้านในนะครับเขาจะมีเป็นบาร์ตรงนี้ให้ด้วยคือทำกับข้าวเสร็จก็เอามาวางตรงนี้ได้เลย แล้วก็ด้านหลังของเราก็จะเป็นตู้เย็นให้ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ นี่ก็คือใส่ของได้เยอะมากๆทุกคน มาถัดมานี่คือโซนครัวในนะครับก็คือขนาดก็คือพอดีเลยทุกคนมีจานชามพวกอุปกรณ์เซตทำอาหารมีให้ครบเลย บ้านหลังนี้นะครับเขามีถึง 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะครับก็จะมี 2 ห้องด้านล่างแล้วก็มี 2 ห้องด้านบนนะเดี๋ยวเราพาไปดู 2 ห้องด้านบนกัน นี่ทุกคนห้องนี้ก็คือบอกเลยว่าสวยมากๆทุกคนเป็นเตียงขนาด 6 ฟุตให้ 1 เตียงนะครับสามารถมองไปเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็วิวหน้าบ้านได้ด้วยนะเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นกระจกแบบเต็มๆเลยตรงนี้ก็คือสามารถเปิดหน้าต่างได้ด้วย ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบทรงแบบยาวๆแบบนี้เลย เห็นแบบนี้ก็คือใส่ของได้เยอะมากทุกคนก็คือวางของด้านล่างแล้วก็สามารถแขวนห้อยเสื้อผ้าแล้วก็ชั้นบนก็วางของได้ด้วยเขามีเป็นไดร์เป่าผมให้ด้วยนะ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งมีกระจกให้ด้วยนะครับโอเคตรงนี้เขาจะเป็น wireless charger นะครับทุกคนก็คือสามารถวางโทรศัพท์ไว้แบบนี้ดูนะ นี่ครับทุกคนห้องนี้เขามีห้องน้ำให้ในตัวนะครับห้องน้ำก็คือใหญ่มากทุกคนมีกระจกนะครับสามารถปิดเปิดไฟปรับแสงได้แบบนี้เลยบอกเลยว่าดีมากๆก็คือในห้องน้ำก็คือมีความแบบ luxury มากๆแล้วก็สะอาดด้วยมีโถสุขภัณฑ์แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับมี rain shower มีฝักบัวแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยและตรงนี้ก็ยังมีเป็นสบู่และแชมพูให้ด้วยนะ ไม่ต้องเตรียมมาเลย บ้านหลังนี้นะครับห้องนอนก็คือมีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้องเลยนะทุกคนฟังก์ชันก็คือบอกเลยว่ามีครบ ห้องนี้ห้องนอนห้องที่2ทุกคนนี่ห้องนี้ก็คือตกแต่งคล้ายๆกับห้องเมื่อกี้นะครับแต่ว่าจะห้องเล็กกว่านะครับห้องนี้ก็คือสวยมากทุกคนเขาจะมีเป็นเซตผ้าขนหนูคือมีให้ครบตามจำนวนคนเข้าพักเลยนะครับแล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ห้องนี้ก็มีห้องน้ำให้ในตัวเหมือนกันครับทุกคนฟังก์ชันก็คือเหมือนกันกับห้องเมื่อกี้เลยก็จะเป็นตกแต่ง feel แบบ luxury นะครับ ห้องนอนห้องที่ 3 ก็จะอยู่ทางขึ้นบันไดเลยนะทุกคนนี่มาดูห้องนี้กัน ห้องนี้จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับแอร์คือเย็นฉ่ำมากห้องนี้นอนได้ถึง 2 ท่านนะครับเป็นเตียง5ฟุต1เตียงนะครับตกแต่งแบบน่ารักมาก ห้องน้ำก็คือฟังก์ชันก็คือครบเหมือนกับห้องอื่นๆเลย นี่ทุกคนห้องนี้คือห้อง Master Bedroom นะครับห้องนี้คือนอนได้หลายคนมากๆเป็นเตียงขนาด6ฟุต3เตียงเลยบอกเลยว่านอนได้หลายท่านมากๆในห้องก็คือโล่งมากคนก็คือใหญ่มากๆแล้วก็ยังติดกับสระว่ายน้ำด้วย ในห้องก็จะมีเซ็ตชุดคลุมให้แล้วก็พวกเซ็ตอุปกรณ์อาบน้ำคือผ้าขนหนูก็มีให้ครบตามจำนวนคนนะครับไดร์เป่าผมก็มีให้แล้วก็ห้องนี้ก็คือเป็นกระจกแบบมองเห็นสระว่ายน้ำแบบเต็มๆเลย โอเคนี่ก็คือทุกคนเดินออกมา2ก้าวคือลงน้ำได้เลยนะครับห้องนี้ก็คือติดกับสระว่ายน้ำแบบติดมากๆทุกคนก็จะเห็นเป็นสไลเดอร์สระว่ายน้ำแล้วก็เป็นวิวฝั่งนู้นนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูกิจกรรมเล่นน้ำแล้วก็กิจกรรมอื่นๆตอนกลางคืนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน ครับทุกคนสำหรับบ้านแคร์พูลวิลล่านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่สไตล์สวยๆ modern feel คาเฟ่ luxury แบบนี้นะครับคืออยากแนะนำหลังนี้เลยเพราะบ้านหลังนี้นะครับเขาสามารถรับสัตว์เลี้ยงได้ด้วยทุกคนสระว่ายน้ำตรงนี้ก็จะเป็นระบบเกลือแล้วก็มีสไลเดอร์ให้ด้วยตัวบ้านก็คือเป็นกระจกมองลงมาเห็นวิวหน้าบ้านด้วยห้องนอนคือสวยมากๆทุกคนหน้าบ้านนะครับก็จะมีฟังก์ชันให้เยอะมากไม่ว่าจะเป็นโซนครัวด้านนอกนะครับแล้วก็มุมถ่ายรูปต่างๆบ้านนี้เขามีพ็อปให้ถ่ายรูปเยอะมากๆแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเป็นซุ้มหมูกระทะ feel camping นะครับก็จะมีเตาหมูกระทะให้ด้วยนะทุกคนในตัวบ้านก็จะเป็นโถงห้องนั่งเล่นติดสระน้ำเลยมีทีวีจอใหญ่ๆแล้วก็ลำโพงสามารถร้องคาราโอเกะได้มีไฟเทคให้แล้วก็ยังมีโต๊ะสนุกเกอร์ให้ด้วยนะด้านในบ้านก็ยังมีเป็นโต๊ะอาหารให้ด้วยแล้วก็มีโซนครัวที่มีอุปกรณ์ให้ครบบ้านหลังนี้มีให้ถึง4ห้องนอนเลยก็คือมี2ห้องนอนด้านล่างแล้วก็มี2ห้องนอนด้านบนห้องนอนก็คือตกแต่งสวยมากๆทุกคนห้อง master bedroom ก็คือจะติดสระน้ำเลยสามารถนอนได้หลายคนมากๆและห้องนอนเขายังมีห้องน้ำให้ในตัวทุกห้องเลยนะในห้องน้ำก็คือฟังก์ชันเซตอุปกรณ์อาบน้ำให้ครบเลย สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่ราคาดีๆนะครับบ้านหลังนี้ราคาอยู่ที่ 9,900 บาทต่อ 12 ท่านนะครับหารกันกับเพื่อนตกเฉลี่ยคนละ 800 กว่าบาทสำหรับใครที่ชอบบ้านหลังนี้หรือชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่สนใจติดต่อจองบ้านก็ add ไลน์นี้ได้เลยหรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวบ้านหน้าพาไปดูบ้านพูลวิลล่าสวยๆหลังไหนเดี๋ยวไว้เจอกันนะ